ตั้งไว้เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
สวัสดีครับ MU NINE Channel ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินรูทีนเซตกันนะครับเดี๋ยวเราจะกินรูทีนเซตกันนะครับ
บำรุงสายตาบำรุงสายตานะ
เขาต้องกินก่อนนอนมันวะ
กินสองเวลาครับผม
เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ตอนนี้
ฝาจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้
บรรยากาศที่สถานที่จัดงานนะครับ
ฝาของรูทีนเซตจะเป็นแบบนี้
สถานที่จัดงานของจ่าอาร์ตและน้องปาล์มนะครับ <coughs> บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสด
พกประจำตัวเลยนะครับผมก่อนจะติดประจำเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่สายตามาถ้าขับรถไกลไปก็ต้องต้องติดนะครับต้องติดต้องติดรถไปเลยนะครับ
เมื่อคืนเลยได้สิบกล่องเลย
อ่า
ชามาดีพีช
ได้เลย
ๆโอ้โห
เอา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 
ฟ้าฟ้าฟ้าเปิดฟ้าก่อน
อันนี้ก็เป็นอ่าอ่า
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ของ
มาดีพี
มาดิพีชนะครับพี่อ๋อก็พกมาด้วยนะครับ แล้วก็มียาถือใส่ของ
นี่นะครับ
แล้วก็มีชุดเซ็ตนะครับ
นี่ไปถ่ายบรรยากาศได้หน่อยเมเดไปแล้ว <laughs> เมเดไปแล้วถ่ายได้ถ่ายได้
ไปเอ้าบ่ขายของไปถ่ายบรรยากาศก่อน
มีมีมี
เดี๋ยวเข้าไปในอันนี้ก่อน
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับอย่าลืมขากล้องนะครับไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศ
ไลฟ์สดได้เหรอ
ก่อนนะครับ
ไม่ได้ได้ได้ มาถึงแล้วนะแล้วเอาหน้ามาให้
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอนนี้
เมื่อคืนอาจจะไปอยู่เตะๆอยู่แถวเพชรบูรณ์อะ
สัมภาษณ์พี่ดาเนี่ยจวดมากเลยเมื่อคืน
จวดมากเลยอ่ะ
ไม่ให้หายเลย
ก็หลงค่ะ มามาไม่ถูกนะคะต้องตามจ่าอาร์ตอย่างเดียว
ครับ ครับผม มันมากครับ
ไม่ได้เปิด จี พี เอส
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ หน้างานสดสด
ไปตั้งหนุ่มก่อนขอเผยตั้งหนุ่ม
สดสดร้อนร้อนๆนะครับ ป้าแตนก็มาแล้วนะครับป้าแตนมาแล้วเอาไปดูรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
ไม่เคยเห็นใจเอ็มใจไม่เคยเห็นเจ้าเจ้าสาวเลยเหรอ
ครับ
เครื่องหมาย
โอ้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
เพราะว่า
เอาไปใกล้ๆเสียงเพลงเอาไปใกล้
หมุนไม่ได้
นี่นะครับจ่าอาร์ตน้องปราม
เอ็มยีค่ะค่ะ
อะไร
ถ้าป้าป้ากลับไม่ได้ต้องใส่สไตล์นี้นะ
สวยไหมป้า น้องปาล์มสวยไหม
สวย
สาวเหนือสาวเหนือ
บ้านเราเลยอ่ะ
สาวเหนือ
ๆในอนาคตจะเป็นลูกใคร
สวัสดีเจ้าสาว
เหมือนยูทูบเบอร์ฮะ
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ
เสียงตาเนี่ยเสียงตา
หล่อมากๆนะคะ
มึงในตังค์เลย
บรรยากาศหน้างานล่าสุดนะครับ
อะไรรูปอะไรนี่เขาเรียกรูปอะไรไม่ได้
ทีมงานก็มาถึงกันแล้ว
ป้าลองไปยืนตรงนั้นสิสวยมาก ดอกไม้สวย
<laughs>
ไม่ถ้าป้าไป สวยมากนะคะ นี่ไปยืนนี่สวยมากนี่นี่
ปาล์มอาร์ต
ไอ้ล็อกรถไปกุญแจรถเดี๋ยววะนี่รถวะแล้วย่างไปเอา
เอาคิดกล่อง
เนี่ยแขกผู้มีเกียรติก็เริ่มมาแล้วนะครับ
มันไปตรวจ
บรรยากาศ
เอาให้กองก่อนนะคะ จะได้ละมานี้จะให้กองให้ละมา
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยโทรศัพท์โทรศัพท์ เอาข้างล่างก็มีที่จอดรถนะครับอ๋อขึ้นมาได้อีกทางหนึ่ง
อ๋อ
อีกทางหนึ่งอีกทาง
ทุกคน ทุกคนรู้เฮ้ยมันเป็นที่ที่นั่นหรือเปล่าลงรีสอร์ทเขา
อ๋อ
เขานอนรีสอร์ทอยู่นั่น
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
เจ้าบ่าวนอนอะไรเนี่ย นะเจ้าบ่าว เต็ม
ที่หน้างานนะครับ
เป็นรีสอร์ทไง
ก็มีเขาจัดทั้งหมดแล้วเนาะ
ครับ
ที่พักจะไว้ให้หมดเลย
ก็จะเป็นกันมากแห่กันมากเลยตรงนั้นนะ
ดีจ้า คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวจะอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นคลิปสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะยาวๆทั้งวันเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ